สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา ในวันนี้เราจะมาเปิดโลกอีกมิติหนึ่งของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือที่พวกเราคุ้นเคยกันในนามตำรวจครับ เมื่อเอ่ยถึงตำรวจ หลายคนอาจนึกถึงภาพเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ ที่ยืนประจำการอยู่ตามท้องถนน หรือปฏิบัติหน้าที่ในสถานีตำรวจ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ชีวิตการทำงานของตำรวจในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ กับตำรวจในพื้นที่ชนบทอันห่างไกล มีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด และปัจจัยใดบ้างที่หล่อหลอมให้การปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาทั้งสองกลุ่มนี้ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจ สำหรับประเทศไทยของเรานั้น โครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนงานสำคัญครับ แต่ส่วนที่เรามักจะเห็นภาพชัดเจนที่สุด และเป็นกำลังหลักในการดูแลความสงบสุขของประชาชนโดยตรง ก็คือตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรนั่นเองครับ แม้ว่าทั้งสองส่วนนี้จะมีเป้าหมายสูงสุดเดียวกัน คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน แต่ด้วยบริบทของพื้นที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทำให้รูปแบบการทำงาน ความท้าทาย และแม้กระทั่งวิถีชีวิตส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาล หรือบชน มีหน้าที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม ด้วยความหนาแน่นของประชากร ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และจำนวนอาชญากรรมที่ซับซ้อนทำให้ภารกิจของตำรวจนครบาลนั้น มักจะเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมที่มีมูลค่าสูง คดีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ การปราบปรามยาเสพติดในเครือข่ายใหญ่ การควบคุมฝูงชนในการชุมนุมประท้วง รวมไปถึงการจัดการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักหน่วงในแต่ละวัน และที่สำคัญคือต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสาธารณชน และสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่อง แทบจะตลอดเวลาเลยครับ ในทางกลับกัน ตำรวจภูธรซึ่งมีกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ดูแลพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดชายแดนไปจนถึงภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภารกิจของตำรวจภูธรนั้น แม้จะยังคงครอบคลุมงานด้านการปราบปรามอาชญากรรมเช่นกัน แต่ลักษณะของคดีมักจะมีความแตกต่างออกไปครับ บ่อยครั้งที่ต้องรับมือกับคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในระดับท้องถิ่น คดีลักเล็กขโมยน้อย คดีเกี่ยวกับการบุกรุกป่า หรือแม้กระทั่งคดีความขัดแย้งส่วนบุคคลในชุมชน ที่บางครั้งอาจบานปลายกลายเป็นความรุนแรงได้ นอกจากนี้ตำรวจภูธรยังต้องมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้นำชุมชน และชาวบ้านในพื้นที่เพื่อสร้างเครือข่ายข้อมูล และสร้างความเชื่อมั่นในการทำงาน จะเห็นได้ว่าเพียงแค่การแบ่งเขตความรับผิดชอบ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของปัญหา ความท้าทายที่แตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ นครบาลอยู่ท่ามกลางตึกสูงเสียดฟ้า แสงสี และความเร่งรีบ ในขณะที่ภูธรอาจจะอยู่ท่ามกลางทุ่งนา ป่าเขา และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกว่า แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน หัวใจของพวกเขาที่มุ่งมั่นจะทำหน้าที่ก็ยังคงเหมือนกันเสมอครับ
ในตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงชีวิตของตำรวจนครบาลกันก่อนครับ ว่าภายใต้ความศิวิไลซ์ของเมืองหลวง พวกเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากเราเคยเห็นอย่างไรบ้าง โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ
ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับ เราได้ปูพื้นฐานถึงความแตกต่างเบื้องต้น ระหว่างตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรไปแล้ว ในวันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกถึงโลกของตำรวจนครบาลโดยเฉพาะกันครับ จินตนาการถึงกรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับไหล เต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็เต็มไปด้วยความซับซ้อน และปัญหาที่ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย นี่แหละครับ คือสมรภูมิของตำรวจนครบาล ชีวิตของตำรวจนครบาลนั้น เริ่มต้นและจบลงในแต่ละวันที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่ตื่นเช้ามา พวกเขาต้องเผชิญกับภารกิจที่หลากหลาย และมักจะมีความเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลาครับ งานหลักๆ ที่เรามักจะเห็นได้ชัดเจนก็คือ การจัดการจราจรครับ ในแต่ละวันรถนับล้านคันหลั่งไหลเข้าออกกรุงเทพ การทำให้การจราจรไหลลื่นไปได้ แม้จะช้าบ้าง ติดขัดบ้างในบางช่วง แต่ก็เป็นงานที่ต้องอาศัยความอดทน ความเข้าใจในสภาพพื้นที่ และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสูงครับ นอกจากนี้ยังมีงานด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกถึงคดีที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ดูนะครับ อาชญากรรมหลายประเภทมีความเกี่ยวพันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น อาชญากรรมทางไซเบอร์ การฉ้อโกงออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องความรู้ความสามารถเฉพาะทาง และเครื่องมือที่ทันสมัยในการสืบสวนสอบสวน ตำรวจนครบาลต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อก้าวให้ทันเล่ห์เหลี่ยมของอาชญากรที่นับวันยิ่งแยบยลขึ้น ไม่ใช่แค่การจับกลุ่มผู้กระทำผิดเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการรวบรวมพยานหลักฐานทางดิจิทัล ที่ต้องมีความน่าเชื่อถือ และสามารถนำไปใช้ในกระบวนการยุติธรรมได้จริง อีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญของตำรวจนครบาลก็คือ การรับมือกับมวลชนครับ กรุงเทพในฐานะเมืองหลวง มักจะเป็นศูนย์รวมของการแสดงออกทางการเมือง การชุมนุมประท้วงต่างๆ ซึ่งหน้าที่ของตำรวจนครบาลคือการดูแลความสงบเรียบร้อย ป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรง และอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะในการเจรจาต่อรอง การประเมินสถานการณ์ และความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างสูง เพราะในบางครั้งสถานการณ์อาจพลิกผันได้อย่างรวดเร็ว และต้องใช้การตัดสินใจที่เฉียบขาดภายใต้แรงกดดันมหาศาลครับ นอกจากงานในหน้าที่แล้ว ชีวิตส่วนตัวของตำรวจนครบาลก็มักจะถูกกระทบไปด้วยครับ การเข้าเวรดึก การทำงานล่วงเวลา การถูกเรียกตัวด่วนในเหตุการณ์สำคัญทำให้เวลาที่อยู่กับครอบครัวมีจำกัด และความเครียดจากการทำงานก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ และด้วยความภาคภูมิใจในเครื่องแบบที่สวมใส่ เพราะพวกเขารู้ดีว่าทุกการกระทำของพวกเขาล้วนมีผลกระทบต่อความปลอดภัย และความสงบสุขของคนกรุงเทพนับล้านคน
สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตตำรวจนครบาลเท่านั้นครับ ในภาพที่เห็นอาจดูเหมือนเป็นงานที่เคร่งเครียด และเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ในอีกมุมหนึ่ง พวกเขาก็ยังคงเป็นผู้ที่คอยยืนหยัด ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพวกเราในเมืองใหญ่แห่งนี้อยู่เสมอครับ ในตอนหน้าเราจะเดินทางออกจากความพลุกพล่านของเมืองหลวง และไปสัมผัสกับอีกโลกหนึ่งของตำรวจภูธรครับ ว่าชีวิตการทำงานท่ามกลางธรรมชาติ และความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับชุมชน มีความเป็นมาอย่างไร และแตกต่างจากนครบาลที่เราเพิ่งได้พูดถึงไปอย่างไรบ้าง โปรดติดตามกันครับ
เราได้พูดถึงชีวิตของตำรวจนครบาล ผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ท่ามกลางความเร่งรีบ และความซับซ้อนของเมืองหลวงไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศออกเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกล สู่โลกของตำรวจภูธรกันครับ ภาพของตำรวจภูธรอาจแตกต่างจากนครบาลอย่างสิ้นเชิง พวกเขาคือผู้ที่คลุกคลีอยู่กับชาวบ้าน เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และเผชิญกับความท้าทายในรูปแบบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ หน้าที่หลักของตำรวจภูธรนั้น ยังคงเน้นไปที่การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบเช่นเดียวกันครับ แต่ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เป็นชนบท มีหมู่บ้านเล็กๆ กระจายตัวอยู่ห่างกัน การเข้าถึงพื้นที่จึงอาจไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป บางครั้งต้องเดินทางผ่านเส้นทางทุรกันดาร ป่าเขา หรือแม้กระทั่งคาบลำน้ำ ซึ่งข้อจำกัดด้านการคมนาคมขนส่ง และทรัพยากรที่อาจไม่ครบครันเท่าในเมืองหลวง กลายเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับเจ้าหน้าที่ครับ รูปแบบของอาชญากรรมในพื้นที่ภูธรนั้น ก็มีความแตกต่างจากในเมืองใหญ่อย่างชัดเจนครับ บ่อยครั้งที่ตำรวจภูธรต้องรับมือกับคดีความขัดแย้งส่วนบุคคลในชุมชน ปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ปัญหาการลักทรัพย์เล็กๆ น้อยๆ คดีเกี่ยวกับยาเสพติดที่มักจะเป็นเครือข่ายขนาดเล็ก หรือบางครั้งก็เป็นคดีเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การบุกรุกป่า การล่าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ซึ่งการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มักจะต้องอาศัยความเข้าใจในบริบททางสังคม วัฒนธรรม และประเพณีของคนในท้องถิ่นเป็นอย่างมากครับ ความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจภูธรกับประชาชนในพื้นที่นั้น เป็นสิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างจากนครบาลอย่างชัดเจนครับ ด้วยความที่ในพื้นที่ชนบทมีประชากรน้อยกว่า และมีการพบปะกันบ่อยครั้งทำให้ตำรวจภูธรหลายนายมักจะมีความใกล้ชิด และผูกพันกับชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างดี พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นที่พึ่ง เป็นพี่ เป็นน้อง หรือแม้กระทั่งเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง การสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานในพื้นที่ครับ เพราะข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาชญากรรม หรือความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ มักจะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อย่างไรก็ตาม ชีวิตของตำรวจภูธรก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ นอกเหนือจากข้อจำกัดด้านทรัพยากรและการเดินทางแล้ว หลายครั้งที่พวกเขาต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโดดเดี่ยว และห่างไกลจากความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลมากๆ สถานีตำรวจอาจจะมีเจ้าหน้าที่ไม่กี่คน และต้องรับผิดชอบพื้นที่ในวงกว้าง การตัดสินใจเฉพาะหน้า การเผชิญกับสถานการณ์เสี่ยงภัย จึงเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แต่ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ สิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของตำรวจภูธรหลายคนก็คือ รอยยิ้มและความไว้วางใจจากชาวบ้าน ที่พวกเขาได้ช่วยเหลือ และได้สร้างความสงบสุขกับชุมชนเล็ก ๆ แห่งนี้ครับ นี่คืออีกหนึ่งมุมมอง อีกหนึ่งชีวิตของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่แม้จะไม่ได้อยู่ท่ามกลางแสงสีของเมืองหลวง แต่ก็ยังคงทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ และเป็นกำลังสำคัญในการดูแลความสงบสุขของประเทศชาติครับ ในตอนหน้าเราจะมาดูกันครับว่า ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนครบาลหรือตำรวจภูธร เส้นทางสู่การเป็นตำรวจนั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร และการฝึกอบรม รวมถึงระบบการทำงานที่รองรับพวกเขาอยู่เป็นอย่างไรบ้าง โปรดติดตามครับ
จากการที่เราได้เห็นภาพชีวิตที่แตกต่างกันของตำรวจนครบาลและภูธรไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นที่สำคัญของพวกเขาเหล่านั้นกันบ้างครับ นั่นก็คือ เส้นทางสู่การเป็นตำรวจ และระบบการฝึกอบรม ที่หล่อหลอมให้พวกเขากลายมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นนครบาลหรือภูธรทุกคนล้วนต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกและฝึกอบรมที่เข้มข้นเหมือนกันหมดครับ สำหรับผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นตำรวจนั้น มีหลายเส้นทางให้เลือกเดินครับ ตั้งแต่การสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นนายตำรวจสัญญาบัตร ซึ่งจะต้องผ่านการเรียนรู้ทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพตำรวจ และระเบียบวินัยอย่างเข้มข้นเป็นเวลาหลายปี หรือการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นนายตำรวจชั้นประทวน ซึ่งจะได้รับการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ที่เน้นทักษะในการปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีสายงานเฉพาะทางอื่น ๆ อีกด้วยครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหน ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความอดทน และวินัยเป็นอย่างสูง ในระหว่างการฝึกอบรมนั้น ผู้สมัครจะได้รับการปลูกฝังทั้งในด้านกฎหมาย ยุทธวิธีตำรวจ การใช้อาวุธ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และที่สำคัญที่สุดคือ การปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมของความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ในการออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการบรรจุและการกำหนดตำแหน่ง ซึ่งเป็นจุดที่เส้นทางของตำรวจนครบาลและภูธรอาจจะเริ่มแยกกันอย่างชัดเจนครับ การบรรจุแต่งตั้งนั้นจะพิจารณาจากความต้องการของแต่ละหน่วยงาน รวมถึงความสมัครใจ และความเหมาะสมของผู้จบหลักสูตรด้วยครับ ผู้ที่ได้ไปประจำการในกองบัญชาการตำรวจนครบาล ก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และลักษณะงานของเมืองใหญ่ ซึ่งอาจจะเน้นไปที่ความรวดเร็ว การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และความซับซ้อนของคดี ส่วนผู้ที่ได้ไปประจำการในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆ ก็จะต้องทำความเข้าใจบริบทของพื้นที่ชนบท วัฒนธรรมท้องถิ่น และเรียนรู้ที่จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับชุมชน ซึ่งต้องใช้ทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ และความอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษครับ
ระบบราชการตำรวจนั้นยังมีการโยกย้ายและเลื่อนตำแหน่งที่เป็นไปตามวาระและผลการปฏิบัติงานครับ การโยกย้ายอาจเกิดขึ้นได้ทั้งในหน่วยงานเดียวกัน เช่น ย้ายจากสถานีตำรวจหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่งในพื้นที่นครบาล หรือย้ายข้ามหน่วยงาน เช่น จากนครบาลไปภูธร หรือจากภูธรกลับเข้านครบาล การโยกย้ายนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือทำให้เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่หลากหลาย และเป็นการเปิดโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพ แต่ในทางกลับกันก็อาจสร้างความลำบากในการปรับตัว ทั้งต่อตัวเจ้าหน้าที่เองและครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องโยกย้ายไปยังพื้นที่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วัฒนธรรมองค์กรของตำรวจไทยนั้น ให้ความสำคัญกับระเบียบวินัย ความอาวุโส และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ในรั้วโรงเรียนตำรวจ และยังคงอยู่ตลอดชีวิตการรับราชการ ไม่ว่าพวกเขาจะไปประจำการอยู่ที่ใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมให้ตำรวจไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติเสมอครับ ในตอนหน้าเราจะมาพิจารณาถึงความท้าทายและผลตอบแทนที่ตำรวจทั้งนครบาลและภูธรต้องเผชิญในแต่ละวัน และคุณค่าที่พวกเขามอบให้กับสังคมครับ โปรดติดตามครับ เราได้เห็นเส้นทางสู่การเป็นตำรวจและระบบการทำงานของพวกเขาไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญ นั่นคือความท้าทายที่ตำรวจทั้งนครบาลและภูธรต้องเผชิญในแต่ละวัน และผลตอบแทนที่พวกเขาได้รับ ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่เงินเดือนหรือสวัสดิการเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงความภาคภูมิใจ และคุณค่าทางจิตใจที่ประเมินค่ามิได้ สำหรับความท้าทายนั้น ตำรวจนครบาลมักจะเผชิญกับแรงกดดันสูงจากสาธารณชนและสื่อมวลชนครับ คดีที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงมักจะได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว และมีผู้คนจำนวนมากจับจ้องการทำงานของพวกเขา ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำล้วนถูกตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งความกดดันนี้อาจนำมาซึ่งความเครียดและเหนื่อยล้า นอกจากนี้พวกเขายังต้องรับมือกับความหลากหลายของอาชญากรรมที่ซับซ้อน และต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการสืบสวนสอบสวน ซึ่งต้องการการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนิ่งครับ ในทางกลับกัน ความท้าทายของตำรวจภูธรอาจแตกต่างออกไปครับ พวกเขาอาจไม่ได้เผชิญกับแรงกดดันจากสื่อมวลชนเท่ากับนครบาล แต่ต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านทรัพยากร กำลังพลที่อาจไม่เพียงพอ และพื้นที่รับผิดชอบที่กว้างใหญ่ไพศาล บางครั้งพวกเขาต้องออกปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทุรกันดารที่การสื่อสารและการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก ความเสี่ยงที่ต้องเผชิญอาจเป็นความเสี่ยงจากการปฏิบัติงานในป่าเขา การเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้กระทำผิดในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งอาจไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างทันท่วงที และในบางครั้ง ความผูกพันกับชุมชนที่แน่นแฟ้น ก็อาจกลายเป็นดาบสองคม เมื่อพวกเขาต้องจับกลุ่มคนในหมู่บ้านที่รู้จักมักจี่กันดี ทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นนครบาลหรือภูธรล้วนต้องเผชิญกับความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตและร่างกายในการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าจับกลุ่มผู้ร้าย การระงับเหตุความรุนแรง หรือการอำนวยความสะดวกในเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ความเสี่ยงเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องแบกรับ และเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปอาจไม่ได้รับรู้ถึงเบื้องหลังที่แท้จริง แล้วผลตอบแทนที่พวกเขาได้รับคืออะไรบ้างล่ะครับ แน่นอนว่าในแง่ของสวัสดิการและค่าตอบแทน ก็เป็นไปตามระเบียบของทางราชการครับ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งเหล่านี้ คือความภาคภูมิใจในหน้าที่ ความรู้สึกที่ได้ช่วยเหลือประชาชน ได้นำความยุติธรรมมาสู่สังคม ได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนกำลังใจอันยิ่งใหญ่ที่หล่อเลี้ยงให้พวกเขายังคงยืนหยัดอยู่ในเครื่องแบบสีสนิมนี้ต่อไปครับ นอกจากนี้การได้รับการยอมรับความเชื่อมั่นจากประชาชน ก็เป็นอีกหนึ่งผลตอบแทนทางใจที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคำขอบคุณเล็กๆ น้อยๆ หรือการได้รับการยกย่องชมเชยจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีเยี่ยม สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตำรวจทุกนาย ให้พวกเขารู้สึกว่าการเสียสละของพวกเขาไม่ได้สูญเปล่า และยังคงเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่แท้จริง ซึ่งเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่กว่ามูลค่าทางวัตถุใดๆครับ ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของเรา เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด และให้ข้อคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับหัวใจของตำรวจ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่แห่งหนใด และอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาครับ โปรดติดตามให้ได้นะครับ
ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันเดินทางสำรวจโลกของตำรวจนครบาล และตำรวจภูธรอย่างเจาะลึกแล้วนะครับ ตั้งแต่ความแตกต่างด้านบริบทการทำงาน ลักษณะอาชญากรรม วิถีชีวิต ไปจนถึงเส้นทางการฝึกอบรม และความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญในแต่ละวัน ในวันนี้ครับ เราจะมาบทสรุปและหาคำตอบว่า ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่แห่งหนใด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเขายังคงยืนหยัดในเครื่องแบบนี้คืออะไร เราได้เห็นแล้วว่าตำรวจนครบาลนั้นเผชิญกับความเร่งรีบ ความซับซ้อนของเมืองใหญ่ และแรงกดดันจากสาธารณชนมหาศาล ต้องใช้ความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี และทักษะการตัดสินใจที่เฉียบคม ในขณะที่ตำรวจภูธรแม้จะอยู่ห่างไกลจากความศิวิไลซ์แต่ก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านทรัพยากร และต้องสร้างความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับชุมชน เพื่อเป็นทั้งผู้บังคับใช้กฎหมาย และเป็นที่พึ่งของชาวบ้านในคราวเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นภาพของตำรวจที่ยืนควบคุมการจราจรท่ามกลางตึกสูงเสียดฟ้า หรือภาพของตำรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้าหมู่บ้านห่างไกล เพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาท หัวใจของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นยังคงเป็นดวงเดียวกันเสมอครับ นั่นคือความมุ่งมั่นที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย และปกป้องประชาชน นี่คือแก่นแท้ของอาชีพตำรวจที่ไม่ได้จำกัดด้วยพื้นที่หรือรูปแบบการทำงาน พวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องเสียสละ ทั้งเวลาส่วนตัว ความปลอดภัยของตนเอง และแม้กระทั่งชีวิต เพื่อทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ ในบางครั้งมุมมองของประชาชนต่อตำรวจอาจจะแตกต่างกันไป บางคนอาจเห็นพวกเขาเป็นที่พึ่ง บางคนอาจมองด้วยความกังขา แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจปฏิเสธได้คือ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใด ตำรวจก็ยังคงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม ให้ดำเนินไปได้อย่างปกติสุข ปราศจากความหวาดกลัวอาชญากรรม
สังคมของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อาชญากรรมก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอยู่เสมอ ดังนั้น ตำรวจในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นนครบาลหรือภูธรก็ต้องปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น เพื่อรับมือกับความท้าทายที่ซับซ้อนมากขึ้นในอนาคต การสนับสนุนจากประชาชน การเชื่อมั่นในการทำงานของพวกเขา จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยเป็นกำลังใจ และผลักดันให้พวกเขาทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนตระหนักถึงความเสียสละของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกนาย ไม่ว่าพวกเขาจะยืนอยู่ณจุดใดบนแผ่นดินไทย ไม่ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับความท้าทายแบบไหน หัวใจของพวกเขาก็ยังคงเปี่ยมล้นไปด้วยความรับผิดชอบ และความปรารถนาที่จะเห็นสังคมของเราปลอดภัย และสงบสุขตลอดไปครับ